รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของทุกคน ทางด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต หลายคนต้องตกงาน ขาดรายได้ และไม่สามารถออกมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในทันทีค่ะ
อย่างที่ทราบนะครับว่าภัยพิบัติครั้งนี้มันระบาดไปทั่วโลกนะครับ สภาเองแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ทำเฉพาะห่วงที่เป็นโรคระบาดโควิดไวรัส 19 อยู่ขณะนี้นะครับ แต่ในห่วงนี้สภาได้ลงพื้นที่นะครับ ได้ไปดูแลพี่น้อง อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การนำโครงการน้ำพระทัยเคลื่อนที่นะครับ ไปจัดอาหารปรุงสำเร็จปรุงสดๆให้กับพี่น้องประชาชนทุกภูมิภาคนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือสภาเนี่ยห่วงใยพี่น้องทุกคนนะครับ เรื่องการ ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยเราทำหน้ากากไปแจกให้ด้วย แล้วก็ นอกจากทำอาหารนำหน้ากากไปแจกก็มอบถุงยังชีพ แล้วก็ไปเยียวยาพี่น้องที่ประสบภัยผู้ตกงานต่างๆนะครับ แล้วก็มีพี่น้องหลายคนนะครับที่ร่วมบุญกับ สภาสังคมสงเคราะห์นะครับ สภาสังคมสงเคราะห์ไม่ได้ทำงานเพียงองค์กรเดียวนะครับ มีภาคีเครือข่ายนะครับ พี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธาก็ไปร่วมบุญด้วยกัน ก็นับเป็นโอกาสที่ดี สิ่งนี้แหละครับเป็นให้เห็นว่าอัตลักษณ์ของคนไทย คนไทยเรามีน้ำใจซึ่งกันและกัน สภาก็เป็นสะพานบุญให้ครับ สภาเนี่ยดูแลอย่างทั่วถึงควบคุมไม่ว่าเป็นผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส แต่ที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือคนพิการนะครับพี่น้องที่พิการเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปทำมาหากินได้นะครับมีสลากก็จำหน่ายไม่ได้สภาก็ลงพื้นที่นะครับไปเยี่ยมเยียนลงไปดูพี่น้องเรา คนพิการนะครับให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเพื่อบรรเทาเบาบางช่วยเหลือเจือจุนซึ่งกันและกันครับ นอกจากที่เราจะลงไปปรุงอาหารให้แล้ว ทีมที่เป็นจิตอาสาด้าน การแพทย์เนี่ยนะครับก็ให้ความรู้พี่น้องทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตัวตามที่กระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลเนี่ยแจ้งมานะครับ แต่ที่เราต้องตระหนักก็คือ ต้องดูแลร่างกายตัวเองป้องกันตัวเองเพื่อทุกคนเพื่อคนไทยทุกคนก็ฝากนะครับว่า ดูแลตัวเองดีๆนะครับรักษาสุขภาพ และก็การ์ดอย่าตกอย่างที่เขาบอกกันครับ
ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเลวร้ายแค่ไหน แต่หากเราคนไทยร่วมแรงร่วมใจ และช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน เชื่อว่าเราจะก้าวผ่านวิกฤตไปได้ด้วยกันค่ะ แล้วกลับมาพบกับ 5 นาทีมีสาระกับสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้มีมาตรการเยียวยาและช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจะได้รับเงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาทสำหรับคนพิการที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ www.dep.go.th แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือติดต่อสอบถามสายด่วนคนพิการ 1479 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผลิตรายการโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์